ได้ลูกชายสมใจ รถถัง เผยชื่อทายาทสุดเท่ตั้งตามไอดอลอดีตกองหน้า แมนยู รถถังจิตเมืองนนท์ นักชก super star ขวัญใจมหาชนอดีตแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ ถึงกับยิ้มด้วยความปลื้มปริ่มสุดหัวใจหลังทราบว่าตนได้ลูกชายสมตามปรารถนา โดยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนธันวาคม หกเจ็ด รถถังได้สร้างความตื่นเต้นให้กับเหล่าแฟนคลับทั่วโลกด้วยการประกาศข่าวดีผ่าน เฟซบุ๊ก ของตนเองโดยโพสต์ภาพผลอัลตราซาวด์พร้อมเผยว่าภรรยาคนสวย ไอด้าลูกชายกองดินกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา รถถังได้อัปเดตข่าวดีอีกครั้งให้แฟนๆได้เฮกันลั่นอีกครั้งโดยประกาศว่าตนได้ลูกชายสมใจต้องการทางด้านว่าที่คุณแม่ไอด้าก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าได้ลูกชายค้าสมใจคุณปะเขาเลยงานนี้บรรดาแฟนคลับทั้งชาวไทยและต่างชาติต่างแห่กันเข้ามาร่วมกดไลค์และคอมเมนต์แสดงความยินดีต่อทั้งคู่กันอย่างล้นหลามซึ่งรถถังเองก็ได้เปิดเผยถึงข่าวดีครั้งนี้ว่าตอนนี้ลูกชายของผมอายุครรภ์ได้สามเดือนแล้วครับโดยส่วนตัวผมอยากได้ลูกชายเพราะผมอยากปั้นให้เขาเป็นนักมวยและตั้งใจจะสอนมวยให้เองด้วยผมตั้งชื่อว่าน้องสลาตันเพราะผมชื่นชอบสลาตันอิบราฮิโมวิชนักฟุตบอลชื่อดังชาวสวีเดนเลยเลือกชื่อนี้ให้ลูกชายครับสำหรับรถถังว่าที่คุณพ่อป้ายแดงกำลังอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมให้ถึงขีดสุดก่อนขึ้นสังเวียนนัดสำคัญเพื่อดวลเดือดกับทาเครเซกาวะนักชก super star ชาวญี่ปุ่นในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอซุปเปอร์ไฟท์ห้ายกในศึกวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หกแปด ที่ไซตามะซูเปอร์อารีนาประเทศญี่ปุ่น สำหรับบัตรเข้าชมการแข่งขันสำหรับทั่วโลกจะวางจำหน่ายทาง E พลัส ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกแปด เป็นต้นไปแฟนๆ สามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ซื้อบัตรล่วงหน้าได้ที่ visit dot onefc dot com slash one หนึ่งเจ็ดสอง และสามารถติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ onefc dot com Instagram ONEChampth และ TikTok ONEChampth